เส้นทางลูกผู้ชายมันก็มีตายมีเจ็บกันบ้างอุปสรรคขวางเราต้องข้ามมันไปให้ได้นี่แหละรสชาติของชีวิตเราเป็นคนกำหนดทางเดินอย่าหมดแต่ลงเพลิดเพลินกับภาพลวงตาเส้นทางลูกผู้ชาย ก็ต้องมีพลังพลาดกันบ้างแต่อย่ามาท้าทางมาซ้ำเติมกันมากเกินไปคนที่ไม่มีความผิดคือคนที่มันไม่ทำอะไรพูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกูเดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าที่เสือกันเข้ามาอะไรกันนักหนะาพ่อคงล้มแม่งเอากันใหญ่เาวันให้ตายไม่ให้เกิดกันเลยหรือไงพ้องตายไอ้ควายเอ้ยอย่าให้กูเจอกูจะเล่นแมงให้นักเสือกันดีนัก ปากไม่สิ้นกินน้ำนมอารมณ์ไม่ค่อยดีจึงแต่งเพลงนี้เพือนกันเอาไว้อย่ามาทะลึงกับกูเด้ออย่ามาทะลุงกับกูปากไม่สิ้นกินน้ำนมเก็บปากไว้ดูซนตีนแม่งเหอะเก็บปากไว้ดูซนตีนกูเหอะเก็บปากไว้แตก ย่าบ้านหน้าพ่อแม่เออไอสัตว์เออ